สวัสดีครับ อ่า ผมแอดมิน White Cat นะฮะ วันนี้ก็จะมาแข่ง <coughs> ไปร่วมงานแข่งที่ อ่าพิษโลกนะฮะ เป็นร้านแอดมูนเนาะ ชิงโควต้านะครับ Japan ครับ โควต้า Go to Japan สิเนาะ ไม่ใช่ Japan ครับนะฮะ โอเค ไปดูกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายบรรยากาศในงานกันนะฮะ เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบนะฮะ รางวัลเป็นผล รางวัลรางวัลเป็นผลพลอยได้ ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะพอดีเตรียมตัวก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เพราะว่า รถรถเป็นแบบเตรียมวันเดียวเสร็จแล้วลอง test run เลยเนาะ แต่คิดว่าน่าจะพร้อมกว่ารอบที่ผ่านมานะ เพราะว่าตั้งใจจะไปละ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ เอาละฮะ ตอนนี้ละตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเดินไปที่ร้านนะฮะ โดยในร้านเนี่ย มันก็จะ นี่นะ อ่า อยู่ในห้างท๊อปไอทีชั้นสามนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะฮะ อยู่ติดกับบันไดเลย เดี๋ยวเราจะไปเปิด โอเค วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์แอดมินนิดเทนะครับมาแข่งงานโควต้านะฮะ
ครับ ครับผม
ไปแข่งงานแข่งงานชิงโควต้าแจแปนครับ วันนี้วันนี้มีความพร้อมยังไงบ้างครับ
ไม่พร้อมเลย
ไม่พร้อมเลย
ไม่ได้ไม่ พร้อมเลย
ไม่ซ้อมอะไรเลย
ไม่ มาปุ๊บลงเลย
โอเค
ใช
แล้วแล้ววันนี้ได้ไหว้พระหรือยัง
่ ไม่ได้ไหว้พระครับ
เออได้สวดมนต์ก่อนนอนหรือยัง
ไม่ไม่ได้สวดมนต์ด้วยครับ
อ๋อมาถึงทำรถอย่างเดียวลุยเล่ย
ใช
อ่าโอเค
ใช่
แล้วแต่ดวงเนาะ
โอเคครับ ครับผม
โอเคครับ
ครับ โอเคหนึ่งในสองก็รอบครับ
นี่นะฮะ มัดเฟรม bmax เฉพาะกิจนะครับ ใช้ body ไม่ไม่ไม่ติดสติกเกอร์ไปแทนเนื่องจากว่ากลัวสีถลอกนะฮะ โดยรวมรูปทรงก็ประมาณนี้
มาร้อยสิบหกหกสิบสามยี่สิบสองครับ
ตอนนี้ต้องรอคิวนะฮะพอดีลงสองเบอร์ไว้นะเบอร์ที่สี่สิบเอ็ดก็เลยจะนานหน่อยนะครับ โอเค รอรออิ่มเลย
รอบสามห้าครับผ่านใครครับ ผ่านเจ็ดสิบสาม อ๋อโอเค ร้อยสี่สิบสามร้อยเก้าแล้วก็หกสิบสี่นะครับ
อ่า อ่าพี่ต้อมนะฮะ พี อาร์ เอฟ นะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะฮะ วันนี้มีวันนี้มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ในการแข่งครับ
ไม่ค่อยมั่นใจครับแต่สู้เต็มที่
อ๋อ แล้วสนามนี้มีเทคนิคการทำรถยังไงบ้างเอ่ย เดี๋ยวขอดูรถหน่อยนะครับ
ดูครับมีโดดข้ามหัวครับพี่น้อง
อ่า
เบอร์หนึ่ง
ลองบอกเทคนิคคร่าวๆหน่อยดิฮะว่าสนามนี้ต้องเซตยังไง
ไม่มีเทคนิคครับไปเรื่อยๆเลยครับวันนี้
เน้นดวงใช่ไหม
ใช่เน้นดวงเลยครับ
ฮะวันนี้เฮียคิมนะฮะเพิ่งเข้าวงการมาใหม่เลย เพิ่งเข้าวงการนะตอนอ่าเข้าวงการได้กี่ปีแล้วครับ
ปีครึ่ง
ไอ้ยา
ปีครึ่งเออ
มีรางวัลอะไรติดมามั่งปีครึ่งเนี่ย
อ๋อนี่เคยได้เจ ที่หนึ่งที่สามที่นี่
ไอ้ยา
แล้วก็ แล้วก็มีมี open box บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าแล้วส่วนใหญ่ชอบเล่นรุ่นไหนครับ
ครับ B-Max ครับ B-Max
B-Max ใช่ไหมฮะแต่จะไหน
ใช่ใช่ B-Max ผมได้ไปไปเกาหลีมาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ประเทศเกาหลีนะไปจริงที่กรุงเทพอ่าใช่ใช่ใช่
โคต้าโคต้า ไอ้ยา ไหนมีรถคันโปรดไหมมีรถคันโปรดไหม
นี่นี่ครับ
อ่า
Super เอฟ เอ็ม
Super เอฟ เอ็ม นะฮะ
ใช่เป็นเป็น Super เอฟ เอ็ม ที่แบบว่า
เบอร์ห้าสิบเจ็ดเบอร์แปดสิบเจ็ดครับรันสุดท้าย
ผมถนัดสุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคครับอ่าคิดว่าวันนี้จะได้ติดโพเดียมไหมครับ
หลังจากนี้นะครับเอารถมาวางเลยนะครับรถ
โอ้โหแล้วแต่ดวงเลย
ดู
เอารถรุ่นบีแม็กมาวางนะครับ
เพราะคนทุกคนเก่งหมดแล้วครับก็ก็บางทีแบบ
อ๋อ
หลังจากรันนี้นะครับ
เราซ้อมมาเต็มที่แล้วเหนือฟ้ายังมีฟ้ายังไงก็มาดูที่ว่าใครใครจะพร้อมมากกว่ากัน
ไอ้ยา โอเคค่อยๆเรียนรู้กันไปนะฮะรับรองเดี๋ยวขึ้นโพเดียมแน่นอนนะฮะ
ใช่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  <laughs> ครับครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูการประกวดรถสวยงามนะฮะ มาดูกันเลยว่ารถสวยงามของทามิย่านี่มีอะไรบ้างนะฮะ นี่นะฮะ รถรุ่น B-Max นะครับ รถรุ่น B-Max นะฮะบางคนก็สวยสวยงามนะฮะ สติ๊กเกอร์เล็กไปแต่เพิ่งไปซีเรียสนะฮะ ที่น้องรู้จัก ยืมมาฮะให้จะให้ว่าที่มันรถสวยงามนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมัดเฟรมนะฮะมัดเฟรมในรุ่นมัดเฟรม D-Max นะฮะ โครง เอฟ เอ็ม เอ วิ่งดีนะครับลองมาก็เป็น Super เอฟ เอ็ม นะฮะอย่างที่เห็นกันก็จะมีเยอะแยะเลยนะฮะเนี่ย เป็น เอฟ เอ็ม เอ เกือบ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่เหลือก็จะเป็น Super เอฟเอ็มนะฮะยังไงมอเตอร์หน้าก็ได้เปรียบเนาะ
มีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับมาลงได้อีกนะครับ
แต่ผมเชื่อว่าโครงอื่นก็วิ่งได้เหมือนกันนะฮะ เอาละครับผม ก็จะบอกว่าตอนนี้รถผมก็หลุดรางไปแล้วนะฮะนี่ก็มาดูรอบชิง B-Max นะฮะระหว่าง อันนี้ยังไม่ถึงรอบชิงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเหมือนแบบ semi-final ที่ว่าคนที่จะได้ชิงเอาคนที่สองที่สามไปแข่งนะฮะ
เอาเอาให้ดีนะ เอาให้ดีนะคันนี้เอาให้ดีนะ เฮ้ย โดดน่ากลัวด้วย
ส่วนรถเลยส่วนรถ
มา เฮ้ย
เอา
ไอ้หนูการเจครับก็ แต่งหน้าไม่จำกัด
เอาละฮะตอนนี้ก็
เพราะฉะนั้น รุ่นรองลงมาแล้วก็สามารถหมุนได้หมดครับ
ใกล้จะถึง รอบชิง bmax นะครับใครจะเป็นคนได้นะฮะเดี๋ยว
อ่ะ อ่ะ
เอาละฮะ
อ่ะโอเค
รอบชิง
โอเคครับรอบชิงชนะเลิศนะครับ
bmax นะครับ
รุ่น stock car หรือ B-Max นะครับ กรรมการปล่อย สูสีมากนะครับ บอกเลยว่า อ้าว ที่หนึ่งเลนหนึ่งครับที่สองเลนสองที่สามเลนสามครับ
โอเคโอเค อันนี้จะเป็นการตรวจรถนะฮะของคนที่หนึ่งที่สองที่สามนะฮะว่ามีผิดกฎไหมนะครับ ตรวจโดยเจ้าของร้านนะฮะ